โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมากับ challenge เล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Roblox เนาะ แต่ว่ามีธีมที่เป็นอ่า Russian Roulette หรือก็คือ Buckshot Roulette นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมา อ่าฝึกสมองประลองปัญญากับแอดอูนะครับ เราจะมาแข่งกันว่าใครเหลี่ยมกว่ากัน มาแล้วอูถ้าพร้อมแล้วเข้าเลยเข้าเลย โอ้มาแล้ว
มันเล่นอย่างไรเนี่ย
มาดู item สิ ผมมีเลื่อยกุญแจมือแล้วก็
ยังไงเนี่ย
อ่าไว้ขยายเอ้ยมีกุญแจมือสองอัน
มันเล่นยังไงอะอันนี้
ก็ เห็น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 กระสุนป่ะสีแดงคือยิงได้สีดำๆนั่นคือกระสุนเปล่า
เออ อ๋อกระสุนด้านเปล่า
ใช่แล้ว อันนี้ก็จะ
แล้วเราต้องทำอะไรอะ
อันนี้ทดสอบก่อนอันนี้มันจะให้เลือกว่าเราจะยิงตัวเองหรือว่าจะยิงที่ไอ้ดู โดยที่เรามีพลังชีวิตเห็นป่ะอ่าเรายิงตัวเองก็ได้นะสมมติว่าผมยิงตัวเอง
อ๋อ
ถ้าเป็นกระสุนเปล่า ผมจะได้ยิงผมจะได้สิทธิ์ยิงอีกรอบหนึ่ง นี่มา
อ๋อ
ผมก็จะได้ยิงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ผมใช้ item ด้วยกุญแจมือไม่ใช่กุญแจมือไว้ขยาย ไหนส่องเซ
อ๋อ
เฮ้ยอ๋อกระสุนดำ โอเคเป็นกระสุนดำ ผมก็จะ ยิงตัวเอง
อ๋อ โอเค
เพื่อให้ผมได้สิทธิ์ในการยิงอีกรอบหนึ่ง
อ้าว แล้ว เรา เราก็รอ เราก็ต้องรอจนกว่าจะออกกระสุนแดงเงี้ยเหรอ หรือไง
ก็แบบนี้ไง
ปุยเลยเปล่า
เอ้ยเอา
อ้าว
นี่ไงตาคุณแล้วเห็นไหมถ้าผมเลือกที่จะยิงฝ่ายตรงข้ามอ่ะแล้วมันเป็นกระสุนแบงค์อ่ะก็ถึงตาคุณ
อ๋อ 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 พอเก็ตแล้ว พอเก็ตแล้ว อ๋อ แล้วกระสุนก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราต้องทำอะไร เราแล้วมีเลื่อยอะ
ก็ กด
เลื่อยทำอะไรอะ
เลื่อยก็คือเพิ่ม damage ก็คือถ้ายิงเข้ามันจะเป็นสองชีวิตจากปกติที่เป็นหนึ่ง
อ๋อขออ่านนะ
ถ้าเป็นถ้าคุณกินเบียร์เบียร์มันจะดึงกระสุนออกเลยโดยที่คุณไม่ต้องยิง
กินเบียร์ดึงกระสุนออกเลย ต้องยิง คือใช้กับตอนเรายิงตัวเองเหรอ
อืม มันใช้กับอ่าถ้าเราคิดว่ามันเป็นกระสุนเก๊อ่ะอืม
อ๋อ
แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยเป็นกระสุนจริงก็แล้วแต่นะครับ ไม่รู้ไม่รู้ผมคือคู่แข่งของคุณเอ้ยเดี๋ยว
อ้าว ผมยังเล่นไม่เป็นเลย One Order เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันยิง ส ออกไปกี่อันวะ อ๋อ โอเค
<coughs> ไม่รู้สิไม่รู้สินะ
โอเค เดี๋ยว ๆ ๆ ผม เฮ้ย ไม่ได้บัฟ
เฮ้ย
ไม่ได้บัฟกระสุนว่ะ
โอ
เสีย้ดายว่ะ
ยเลือดพุ่งเลือดพุ่งอือ
เมื่อกี้ลืม
อ่ะหายไปหนึ่งชีวิตละ
อ๋อ เลือดเยอะจังวะ โอ๊ย ลืมบัฟกระสุนว่ะ เมื่อกี้
อืมเฮ้ยมันมีกระสุนจริงอยู่สามนัดมันจริงผมว่าเอ้ยอันนี้น่าจะใช่เอาเรื่อยเลยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
สอง เฮ้ยกระสุนปลอมมีกี่นัดยิงไปสาม
แล้วคุณก็สามารถใช้ item ได้มากกว่าหนึ่งอย่างในรอบหนึ่งด้วย
อ๋อ อันนี้ผมน่าจะโดนว่ะ ใช่ไหม เอื้อ อ้าว ไม่โดนว่ะ
เฮ้ย บ้านะ
เหลือกี่นัดเนี่ย เหลือ โอ้ โอเค
รอบนี้ต้องใช่สิวะรอบนี้ต้องใช่สิ
อันนี้น่าใช่แล้ว
เออนี่นี่ใช่โอ้เลือดพุ่งเลือดพุ่งโอ้กระจุยว้าติดเหลืองปะเนี่ย
ไม่รู้ เลือด Roblox โอ้ยแย่แล้ว
เหลือนั่นมันน่าจะเหลือกระสุนจริงอีกหนึ่งนัดถ้าผมจำไม่ผิด
เออแล้วกระสุนปลอมนี่ใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
น่าจะหมดละ
อ๋อ
หรือเปล่านะเอ๊ะไม่แน่ใจเลยนะเฮ้ยิโอ้
ไม่รู้ส
เฮ้ยคุณคุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้ว แล้วโซดามันเนี่ยมันใช้ยังไงนะ ลดลดเอากระสุนออก
ก็แค่กดดื่มอ่ะมันจะเอากระสุนออกเลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องยิง
อืม
คุณไม่คิดยิงตัวเองบ้างเหรอ
ไม่อะ
อันนั้นอันนี้ไงเฮ้ยแปลว่าอีกลูกหนึ่งต้องเป็นของ
ออก โถ่เอ้ยตุยแล้วล่ะ
อีกลูกหนึ่งต้องเป็นของจริงแน่เลยใช่ไหม
โถ่เอ๊ยก็ใช่แล้วมั้งหมดแล้วนี่
ใช่ไหม
ห้าสิบห้าสิบ
นี่ไง
เอื้อตุย ตุยเลย เลือดลดไปเลย double อ้าว เอ๊ยกระสุนหมดแล้วนี่ยังไงต่อ
รอบต่อไปไงเพื่อนแอปเปิลนี่เพิ่มพลังชีวิตได้นะ
อ๋อ อ๋อมันเป็นรอบ
แอปเปิลเพิ่มพลังชีวิต
อะไรอะไรเพิ่ม
ส่วนกุญแจมือนี่คือล็อกไม่ให้อีกฝ่ายเล่นตาต่อไปได้คือล็อกไป
อ๋อ
turn หนึ่ง
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่กระสุนแดงสี่กระสุนกระสุนเอ่อกระสุนแดงสี่กระสุนดำสาม
เฮ้ยกระสุน โอ้ เยอะด้วยนะ
เฮ้ยมันเล่นเลิกก่อนว่ะ
ค่อนข้างเยอะ อืม ขอนึกก่อนนะมีกุญแจมือเนาะ
แว่นขยายเนี่ยอูสามารถจะส่องดูได้โดยการ ใช้ใช้มันนะแว่นขยายแล้วก็ก้มไปดูว่ากระสุนเป็นสีดำหรือสีแดง
อ๋อแต่ถ้าตอนนี้น่าใช้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้สินะผมจะไม่อธิบายเลยคุณเพราะผมรู้ผมรู้ว่าคุณเป็นคนเหลี่ยมขนาดไหน
เออใช้ก่อนดีกว่าเยอะมันมีเยอะ อ๋อ blank เฮ้ยกูใช้ตอนนี้ทำไมวะเนี่ย
อื
เยอะยังเล่นไม่เป็นเลย
มกระสุนแบงค์สินะมันมีสามลูก
ถ้างั้น
ในมันเป็นกระสุนแบงก์ก็จะยิงตัวเองก็ได้หรือจะเอาออกก็ได้ด้วยเบียร์
อ๋อแล้วระหว่างยิงตัวเองกับเอาออกมันต่างกันยังไงอะสุดท้ายผลมันอะ
ก็ ค่าเท่ากันมั้งประมาณนั้นน่ะก็คือถ้าเอาออกก็ยังยังได้ยิงอยู่ถ้ายิงตัวเองก็ยังได้ยิงอีกรอบหนึ่ง แล้วแต่แล้วแต่
อ๋อใช้ใช้แล้วกันเดี๋ยวไม่ได้ใช้
ชอบอ่ะใช้ใช้แล้วกันเนี่ยไม่ได้ใช้
เออมันของมันเหลือเลย โอ้โฮแล้วก็อาๆเรื่อยๆใช้ๆไปแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้ใช้
เฮ้ย อืมมันมีกระสุนจริงอยู่สี่ด้วยโอกาสสูงซะด้วยสิ โอ้โหมันล็อกแล้วด้วย
เอาไปเสีย แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยเกือบกดเกือบกดผิด ก็ไม่โดนก็ไม่เป็นไร
อืมโอ้อืมสอง damage เน้นๆ แถมโดนล็อกไปตาหนึ่งด้วยโอ้โห
มันก็จะเหลือเท่าๆกันแล้ว อืม เหลือเท่าๆกันว่ะ ยังไงดีวะถ้ามันเหลือเท่าๆกัน เสี่ยงดีไหมวะ
เนี่ยดูดูครับดูคุณผู้ชมดูครับดูความที่มันบอกเล่นไม่เป็นนะครับแต่มันกำลังคิดคำนวณอยู่
ครึ่งครึ่งเล่นจริงๆ โอ้ยมันเหลือครึ่งครึ่งว่ะเอ้ยยิงไปเสี่ยงว่ะ โอ้ยไม่ไม่ไม่ดีเลย
เอาไงเอาไงเอาไง
เลือดเทนเหลือสามใช่ไหมหรือกูลองเสี่ยงดีวะเนี่ย แต่ถ้ายิงจนกระสุนมันเหลือน้อยอะ
อืมยังไงดีนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ๊ะจะจะจะ
ถือว่ารีดกระสุนแล้ว
โอ้โหจะ
รีดกระสุนไป
มาใช้คำว่ารีดกระสุน อันนั่นแน่
อ่ารีดไป รีดไป
ตาผมแล้ว
มันจะเหลือ
ลึก
แดงเยอะกว่าแล้ว
โอ้ยขอเพิ่มพลังชีวิตหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยกูมีปะเนี่ยของกินเนี่ย
นี่
ไม่ได้สังเกต
ล็อกไว้ก่อนเลยล็อกไว้ก่อน
เออกระสุนแดงก็จะเหลือ
ผมเชื่อว่าลูกนี้ต้องมีว่ะ
ปุยปะปุยปะอ่า
นี่ไง
เลือดลดแล้วก็ยิงต่อเลย
อ่าเป็นสี่ต่อสามตาคุณแล้ว ไอ้ตาผมนี่หว่าเพราะโดนเพราะโดนล็อกอยู่
เออ
อืม
ดูได้ไหมเนี่ยว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อืม ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องจำคุณต้องจำ
ต้องนับเองเหรอ โอ้ยลืมจำแบบนั่นเลยว่ะแต่เมื่อกี้ยิงแดงไปแล้วถ้ายิงอีกก็จะเหลือ
อันนั่นแน่
ที่เหลือก็เหลือแค่ดำเยอะแล้วดิโถเอ้ย
น่าจะเหลือดำหนึ่งแดงหนึ่งแต่ผมนับไม่ผิดแล้วก่อนนะ
โอ้ยอย่างงี้ผมแพ้แล้วว่ะ
หรือเปล่านะผมอาจจะนับผิดก็ได้นะอู
ลืมนับเลยไม่เป็นไรจัดเต็มไปเลยแพ้ก็แพ้
โอ้โหมันมัน มันมั่นใจมากมันใช่เรื่อยเลย
แล้วก็โซดากินไปก่อนเดี๋ยวไม่มีถ้าแพ้ไม่ได้ใช้ด้วย
เฮ้ยลูกจริงด้วยเรียบร้อย
เฮ้ยไม่มีลูกก็เหรอ
แปลว่าอีกเหลืออีกเหลือลูกจะเป็นลูกแบงค์แน่นอนใช่ไหมถ้าเดาถ้าจำไม่ผิด เอ๊ะ
ไม่รู้
เอ๊ะ
ไม่สนใจ
อันนั้นไงหมดแล้ว
ยิงไปเลยยิงให้มันหมดหมดไป
ไหนรอบนี้มีอะไรบ้างมีกุญแจมือแก
ปลาไปแล้ว
มีเบียร์ เฮ้ยมีแอปเปิลว่ะ
เฮ้ยแอปเปิลได้ของดีสักที
เฮ้ยได้เรื่อยด้วย เชิญคุณก่อน
เฮ้ยกูไม่มีเลื่อยแล้วอ่ะ
โอ้ยสามโอ้โหครึ่งครึ่ง
เท่าเท่ากันเลยว่ะ โหเท่าเท่ากันเลยว่ะ
ให้ผมได้เกิมก่อนอย่างนั้นเลยเพิ่มเพิ่มความไม่ประมาทต้องเพิ่มพลัง
โหชนะนะมั้งเลือดเรานิดเดียวเอง
เฮ้ยมันพลิกโอกาสได้เสมอเว้ยไหนเช็คซิ
เออ
อะไรวะอุ้ยลูกแดง
แดง
อืมอ่ะให้ไหนใช้หมดเลย เพื่อลดโอกาส
แดงออกหมดเลยปะเนี่ยแดงออกหมดเลยปะ
อย่านะอย่านะไอ้ดำว่ะดำ
เฮ้ยเฮ้ยเหลือเข้าเท่ากันแล้วอะ
เฮ้ยเหลืออย่าง เหลืออย่างกับสองสองผมเชื่อว่าครั้งนี้ต้องมี นี่แหละถ้าผมได้เนี่ยผมจะปิดฉากกันอูในเกมนี้ทันที
เออนั่นเดผมตายแน่เลยอ่าตายแล้วไม่ตายแน่ๆเออตายจริงด้วย
เฮ้ยย่า
โอ้ยแพ้เลย
โอ้โอ้โหโอ้โหสภาพกระต่ายอนาถมาก
โอ้ยกระจุยจังวะ เฮ้ยเป็นไงวะ
มันโอ้มันกิ้งกิ้งมันตายมันโตเลยเพื่อน
โอ้ยแย่เลยวะ <chuckles> ภาพไม่น่าดูเสียดีเลย อ่ะรออีกตาแล้วกันผมยัง
ได้เด
งงอยู่เลย
้
โอ้ยจะชนะบ้างไหมเนี่ยเล่นโคตรยากเลย
ไม่ อันนี้ไงดูขอแก้มือนะครับ
ใช่ใช่
มันเลยรอบแก้มือมันเลย
ได้กุญแจมือแอปเปิลโอ้โหเล่นมาเพิ่งจะได้กุญแจมือสองอัน
ผมก็มีกุญแจมือสองอันเหมือนกันรอบนี้ใครเริ่มก่อน
เอาเลยเฮ้ยหูแดงเยอะว่ะ
โอ้โห โอ้โห รอบนี้ไม่ต้องใช้
ถ้าใครเริ่มก่อน ไอ้นี่เป็นโอ้ยเทเริ่มก่อนกูแพ้แล้วล่ะ
รอบนี้ไม่ต้องใช้โซดาแล้วมั้งเนี่ยอ่า
เออแม่งกระสุนโคตรเยอะเลยอ่ะโดนยิงรัวเลยปะเนี่ย
เพื่อความไม่ประมาทต้องทำแต้มให้ได้ก่อน
เออตุยอ่ะ
แต่ถ้าผมแต่ถ้าแต่ถ้ามันยิงแบงค์นี่ผมซวยเลยเนี่ย
เออใช่แต่ว่ามันดูเยอะมากเลยนะน่าจะโดนอยู่อะ
เอ้ยเข้าเข้าเข้านี่ไปแล้วสอง damage แต่ที่จากผมยิงเข้าต่อไปก็จะเป็นตาอูนะเอ้ยแต่อูมีนี่นี่หว่าลืมดูไปว่ามันมี
ว้าเหลือ
มันมีสอง
ใช่
มันมีสองมีแอปเปิล
ใช่เอ้ยแอปเปิลเดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน
นั่นแน่มันมีเก็บไว้กินด้วย
เอาไรราวเออ
อะไรอะ
โอ้ยได้กระสุนดำว่ะไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ก็ยิงตัวเองไงเพื่อเป็นการในนี่เพิ่มรอบให้ตัวเอง เอ้ยผมบอกกระสุนดำไอ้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 เพื่อนเลว
ไม่รู้
ไอ้คนไม่ดี
โอ้ยแต่เลือดโอ้โห เลือดแม่งเหลือเยอะเกินว่ะ
อย่าบอกนะ ไม่นะ
แต่ว่ากระสุนดำมันเหลือเหลือตั้งเยอะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ โห โอ้โหมันมันตีตื้นมันตีตื้นได้อย่างง่ายดาย
กระสุนดำเหลือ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 น้อยว่ะ
เฮ้ยต้องกำจัด ต้องจัดกระสุนออก
เอ้ยกระสุนอะไรวะ เฮ้ยกระสุนอะไรออกเอ้ยกระสุนแดงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแปลว่าอีกอันหนึงต้องเป็นกระสุนดำ
มันเหลือกี่ เออมันจะเหลือแค่กระสุนดำแล้วปะ
ไหนลองดิ
เดี๋ยวลองลองดูลองดู
เอ้า
โอ้โห
ครับ ครับไม่น่าลองเลยครับเฮ้ยแปลว่าอีกอันหนึ่งที่เหลือต้องเป็นกระสุนดำ
เฮ้ย เออ ก็
ไม่ไม่ต้องมาเออเลยไม่ต้องมาเออเลย
โอ้โหเหลือนิดเดียวเอง มันเหลือนิดเดียวเองอ่ะไงดีวะ
โอ้
อ่ะยิงตัวเองแล้วกันมันเหลือน้อยมากเลยอ่ะ
นั่นนั่นนั่นแน่นั่นแน่ได้ดี
อ๋อเอ้ยอย่ายิงแรงๆนะเว้ย
นี
เอา
่
เอาไปกระสุนแดงปะวะ
หมดแล้วมั้งเอ้ยเฮ้ยถ้ายังเหลือต้องเป็นกระสุนจริงดิ
เออเฮ้ยเหลืออยู่ เออใช่
โอ้โห เอ๊ะ เอ้ยอ๋ออ๋อไม่ไม่ดำสามเหรอผมจำได้ว่าดำสองโอเค
อ้าวมันอ้าวหมดแล้วเหรอ เอออะเปลี่ยนตาเปลี่ยนตากุญแจมืออีก
เฮ้ยมีแว่นมามีแว่นขอแอปเปิลขอแอปเปิลเออมาแล้วมาแล้วแอปเปิล
โอ้โอเคแอปเปิลแอปเปิล เออโอ้โฮกุญแจอีกแล้วเยอะจะไปไหนเนี่ย
โอ้โหแอปเปิลสามลูกคุณพระ
ก็ให้กูโอ้โฮแดงแดงดำสองว่ะ
เฮ้ย ไปมีมีโซดาป่ะไม่มีนี่หว่าเออ
ไม่มีเลย
ยัง
อะเทนเค้กซิ
เฮ้ยก่อนอื่นตอนนี้ต้องเพิ่มพลังก่อน
ถ้าได้แดง ถ้าได้แดงก็ ถ้าได้แดงก็จบแล้วอะโอ้แม่งมีนัดเดียว
ส่องก่อนเลยส่องก่อน
เป็นไง
ปึ๊บ เฮ้ยอ๋อได้เลย
เฮ้ยข้างหลังมีคนเดินมาเมื่อกี้ อ๋อแดงเหรอเฮ้ยไม่แดงก็ดำอะแหละ ยิงซ้ำแน่เลยว่ะ
ฮ่าฮ่า
โอ๊ย
ทีนี้แหละ
ครึ่งๆเลยเนี่ย
ทีนี้แหละผมไม่รู้ด้วยว่าลูกนี้มันคือลูกจริงลูกปลอมแต่ผมจะใช้อันนี้เผื่อเป็นลูกจริงโอกาสห้าสิบห้าสิบ
ห้าห้าสิบห้าสิบอะ ถ้าโดนกูก็จบเลยตานี้
ยังเฮ้ยโดนว่ะ
อา
คุณกลัวอะไรวะคุณมีแอปเปิลตั้งสามลูก
อาเอ๊ยเลือดเลย อา ต่อไปก็ดำ
ใช่ต่อไปดำละ ไหนดำละใช่ไหมวะต้องไอ้ต้องดำสิมันมีแค่ลูกเดียวลูกยิง
ดำดิมันมันไม่มีกระสุนพลิกโผนี่ เออกินดีกว่า
ไม่ใช่มันจำผิดรอบที่แล้วอีกรอบที่แล้วนี่ซวยเลยจำผิด
เฮ้ยได้โซดาอีกอะ
โอ้กุญแจมือผมเยอะมากเอ้ยเดี๋ยวมีมีไม่ขยายเว้ยแล้วก็มีโซดา
ผมไม่มีแล้วว่ะขอกินก่อนดิ
โอ้โห
โอ๊ยแดงโคตรเยอะเลยว่ะ
สี่ต่อสามอย่างนั้นเหรอได้เด้
ดำสาม เฮ้ยขอกินก่อนได้ไหมเนี่ย
เพิ่มพลังชีวิตเลยเพิ่มพลังชีวิต
กระสุนแม่ง กูได้กินหลังด้วยอะ
ลองอันนี้ก่อนสิส่องก่อน เฮ้ย ได้ว่ะลงนี้ได้เอาเลยดี
เลยกระสุนแม่งเยอะอะ อยู่แล้วกูจะได้กินไหมเนี่ย ตายแล้ว
ยังหลอกมา
แหละ เออเลือดพุ่งเออ
เหลืออีกหนึ่งชีวิตแต่มีแอปเปิลตั้งสี่ลูกคุณพระ
ขอใช้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ใช้ แงบๆๆ เดี๋ยวมีกุญแจมือเยอะด้วยนะ
โอ้
กินให้หมดไปเลย
โหมันขึ้นรัวๆเลยโอ้โหมันขึ้นรัวๆ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้
โอ้โห
ไม่ได้ใช้
โอ้โหเหมือนไม่ได้แข่งกันมาก่อน
อืม อืม
ฮันนั่นแน่
เฮ้ยเออ
โอ้ย เหมือนสถานการณ์มันกำลังพลิกกลับ
เฮ้ยมันก็ เหลือ เฮ้ย กินโซดาดีไหมวะน่ะ
กระสุน กระสุนจริงออกไปแล้วสองนัด ยังเหลืออีกสามนัด
อืมแต่ดำก็เหลือ
ก็เป็นอย่างละครึ่งแล้วสิถ้าไม่ผิดว่ามีกระสุนสีดำอยู่สาม
อืม นั่นเด้ ดู
โอ้ย
ก็เหลือแค่
ดำสามแดงสองถ้าจำไม่ผิด
สองดิ โอ้ยแย่แล้วเหลือแค่สองเอง
คุณมาแย่แล้วอะไรอ่ะคุณเล่นได้เปรียบเยอะเถอะ เอ้ย
เอ้ยไม่มีนั่นน่ะโคตรเยอะเลยอ่ะไอ้นั่นน่ะ ที่
ใช้เลยแล้วกันนี่อ่าเอ๊ะ
จับมือ
มันต้องเหลือ
เอ้า เหลือนัดเดียวป่ะ
มันต้องเอาวะนัดเดียวก็นัดเดียว
เออ โดนแล้วเอาหมดแล้ว
เอ้า จบกัน
แย่หมดแล้วอ่ะ
เอ้ยลงนี้ก็ต้องเป็นลูกเกงแล้วดิใช่ไหมไม่ได้ได้ได้ต้องต้องยิงไปก่อนเผื่อเป็นลูกกันนี่
อันนี้ จริงป่ะ
เออหมดละ
หมดละ เอ้ย
โอ้ รอบนี้มันตึงพอไม่ได้เป็นแล้วมันตึงเฮ้ยมีเหรอ เฮ้ย
ใช่มันมีอีกนัดหนึ่งไง
โอ้โห โอ้โห สถานการณ์มันพลิกกลับเป็นหน้ามือเป็นหลังมือได้ไงวะเนี่ย
เแล้วแล้วยากูพอป่ะวะเนี่ย
ล็อกเลยล็อกเลยเฮ้ยมันยัง
โดนแล้ว เออมันยังเหลืออีกเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เว้ยจำไม่ได้แล้วใช้ไปก่อนอ่ะ
เหลือ ยิงไปเลยยิงเลย
อ่ะหมดรอบแล้ว
ว้าต่อไปขอเอ้ยได้สักทีกุญแจเนี่ยไม่ใช่กุญแจ
ไปเรื่อยไปเรื่อย ขอขอแอปเปิลขอแอปเปิลครับ
เลื่อยเหรอ
แอปเปิลโอ้เดี๋ยวผมเป็นลูกเดียวโอ้ครับไม่เป็นไรใช้ได้อยู่
เอ้ยขอ เดี๋ยวกระสุนยังไงเนี่ยโอ้โห
โอ้โห มันต้องได้ยิงแล้ววะ
เบอร์มันต้องยิงสักนัดแหละ
ต้องจัดได้ combo นี้
เออแย่แล้ว
แต่ถ้าแต่ถ้าได้แบงค์นี่ผมโคตรซวยเลยนะ
เออ อ่าโดนมันมีทั้งสองนัดเอ้าจบกัน
โอ้โห
จบแล้ว
สวยแล้ว ผมสวยแล้ว มันมีเลื่อยบอกว่าเนี่ยมันมีเลื่อยด้วยดิวะ
แกเมื่อยเอาเลย เจ็บเจ็บจักจี้นิดหน่อยนะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยแย่แล้ว
กล้าพูด อ้า
เออ เฮ้ยรอบหน้าจะดำก็ได้นะ
มันไม่มีดำแล้วเว้ย
เฮ้ยรอบหน้าอาจจะดำก็ได้
มันไม่มีดำแล้วเว้ยมันมีแต่แดงทั้งนั้นแล้วเว้ย
เอ้ย
อ้า
เออ ตัวด้านไอตัวขวาขวานี่มันตัวอะไรเนี่ย
อ่าเรียกว่าเป็นปีศาจแล้วกัน
เออโอ้ได้ตังค์ได้ Roblox อะ ไม่ได้เหรอ
อ่า นี่นะครับความเหลี่ยมแว่ดูครับพอมาเล่นเป็นแล้วมันก็บอกว่าไม่ได้ครับนั่นแหละเป็นไงล่ะครับรู้เรื่องเลยอย่าอย่าคบมันง่ายๆนะครับไอ้อูเนี่ย
เหนื่อยว่ะ เฮ้ยเกมพี่เกม
ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยเนาะเออถือกับเป็นเป็นแมปฟรีด้วยครับผม สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่ชอบยังไงก็กดไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ